พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ทรัพย์ภายนอกเนี่ยมันหมดได้ทรัพย์ภายในไม่มีหมด เงินไหลมาเงินไหลมา ทองไหลมาเป็นต้นเงินไหลนองทองไหลมาได้ ทรัพย์ภายในคือศรัทธา ปลูกความเชื่อความเลื่อมใสให้กับตัวเอง ศีลก็มีสมาธิในตัวศีลคือปกติมีสติสัมปชัญญะอย่างกรรมฐานนั่นคือทรัพย์ รักษากายวาจาก็เรียบร้อยดีมากมีสติสัมปชัญญะ ในการกำหนดจิตมีอริยทรัพย์ เวลาเดินจงกรมน่ะยืนหนอห้าครั้งเสร็จแล้วลืมตา ตอนนั้นหลับตาลืมตาดูเท้าขวาย่างหนอ ซ้ายอย่างให้ช้าๆอย่าไปดูที่อื่นตอนที่สังเกตที่เดินกรรมฐานใช้ไม่ได้หลับตาเดินได้เหรอ แล้วมองอะไรตรงนี้มองข้างฝา มองยาวใช้ไม่ได้ต้องมองที่เท้าเลยนะ ถ้าท่านไม่ทำตามนี้แต่ท่านไม่ได้อะไรนะ ที่บอกนี่นะไม่ได้เลยเลยนะต้องดูที่เท้าท่านให้มันเคย ให้สติอยู่กับจุดที่เท้าท่าน ขวาย่างหนอให้ได้จังหวะ บางทีขวายังไม่ทันอะไรไปแล้ว ซ้ายยังไม่ได้ไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นไม่ได้ ปรับก็ให้มันได้จังหวะจากโคนได้ไหม เห็นหนอให้มันเห็นจริงๆเห็นด้วยปัญญา ฟังก็ให้มันได้ยินด้วยปัญญาจะได้แก้ไขปัญหาไปในตัวในปัจจุบันนั้น แก้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไปแก้วันพรุ่งนี้ มันเกิดอะไรขึ้นมาเกิดโกรธขึ้นมาต้องแก้เดี๋ยวนี้โกรธหนอทันที แก้ปัจจุบันธรรมก็คือเราได้ยินเสียงเขาด่าเกิดโกรธ อย่าฝากคำโกรธไว้ในไว้ในใจให้มันอารมณ์ค้างต่อไป กำหนดเดี๋ยวนี้เลยโกรธหนอให้ใจยาว เดี๋ยวท่านหายเลย นี่ที่แก้ปัญหา ในตัวเองได้ถ้าท่านไม่แก้ปัญหานี่ท่านจะไปแก้ตรงไหน กลับไปบ้านเลยจะไปโกรธต่อไปนะโกรธสามีหรือโกรธภรรยาเป็นต้นโกรธลูกอย่าง ท่านจะมีแต่หายนะท่านจะโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนท่านท่านจะตายไวขึ้น ท่านจะตายไวนะ ทำตัวเองให้ตายไวขึ้นให้อายุท่านต่อมาถ้าลมดีมีปัญญาท่านจะต่ออายุท่านไปให้ยืดยาวกว่านี้ได้ ผ่อนเวลาให้ยาวกว่านี้ได้ นี่แหละศีลรักษากายวาจาเนี่ยคือกรรมฐานเนี่ยสติสัมปชัญญะเป็นศีล ทีนี้ความละอายแก่ใจ มีสติสัมปชัญญะดีความละอายต่อบาปทุจริตจะไม่มีแก่เราเนี่ย แต่ละอายใจจะไม่กล้าทำบาป นี่เป็นทรัพย์ภายในอันแท้จริง ของท่านแล้ว ทีนี้โอตปะโอตปะอะไรสะดุ้งกลัวต่อบาปเนี่ย ถ้าท่านไม่มีสติเลยไม่มีสัมปชัญญะท่านนี้ก็ไม่มีสะดุ้งกลัวต่อบาปอยากจะสร้างบาปจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างได้ลงคอ ทำแท้งก็ได้อย่างลงคอทำได้ทุกอย่าง บาปของท่านเนี่ยทำได้ทุกอย่าง
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง